ถ้าพี่อ่าอ่าเขียวแล้วเห็นไหม
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าพี่เสียบแบตตรงนี้ ตอนเวลา return home มันจะมาลงมาจอดตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ควรจะต้องเสียบแบตตรงที่มันแบบโล่งๆตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่ง
อืม อันนี้สวิตช์อะไรอันนี้
อืม อันนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรครับ คือปล่อยไป
ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้ จะตั้งแค่ถามตัวนี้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 แค่นี้เอง
ตัวนี้ stop
ตัวนี้วงกลมเลขแปดผมจะติดติดติ๊กเกอร์ไว้ตรงนี้ว่าจะเป็นเห็นไหม
อ๋อวงกลมแล้วก็ อ๋อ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 เนี่ย
วงกลมเลขแปด
อืม
ก็คือถ้าสับไปถ้าสับไปครึ่งหนึ่ง
อืม
อ่ามันก็จะเป็นวงกลมพี่จะสับสนนะเวลาพี่บินพี่บางทีบอกเออเออว่าพี่ไปสับอันนี้ลงมาฮอร่วงเลยนะ
อ้าว
พี่จะต้องตั้งสติดีๆเลยนะ
อันนี้ วงกลม
อ่าวงกลมแล้วก็เลขแปด
เลขแปด อันนี้เลขแปด
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นธรรมดาก่อนอันสับเข้ามาทีนึงก็จะเป็นวงกลม
อืมอืม อืม
สับเข้ามาอีกทีนึงก็จะเป็นเลขแปด
อืมอืมแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไร
อันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีมีแค่นี้ฟัง
แล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไร
ไม่มี วิดีโอมันเป็นเก้า channel มันสามารถที่จะทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะมากกว่า
ตำหลัก สามดี มันจะอยู่ฝั่งนี้ไหม
สำหรับ สำหรับ สาม ดี มันตั้งได้วิทยุนี่มันตั้งได้ มันตั้งว่าจะให้สวิตช์ทำอะไร จะให้สวิตช์เป็น idle หรือว่าจะเป็นสวิตช์แบบเป็นปล่อยของอะไรเงี้ยมันได้หมด
เนี่ยจริงๆที่ที่ผมเล่นไอ้วิทยุฟูตบ้านั้นมันอันนี้มันจะเป็น idle
ครับ ตั้งได้ตัวนี้ก็ตั้งได้
ตั้งได้ไหม
ตั้งได้
เนี่ยเอา idle ตรงนี้ดีกว่าผมถนัดเนี่ย
อันนี้เป็นฮอ gps ไม่มี idle ครับ รอบมันจะตั้งเป็นแบบว่าเป็นรอบรอบเดียวเลย ตั้งในคอมพิวเตอร์มา อันนี้ไม่สามารถจะตั้งเป็น idle ได้ นอกจากพี่จะบินเป็นกล่อง K-bar หรือกล่อง บี เอ็กซ์ เป็น gyro แบบไม่มีไม่ใช่แบบนี้
เป็นเป็นเป็นบินธรรมดา
บินธรรมดา
อ๋อถึงจะจะมาตั้งตั้ง idle ตรงนี้ได้
ใช่
แต่นี้บิน สามดี ก็คือ
ก็คือสับธรรมดาติ๊กเกอร์มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันควรจะติดคำว่า อ่า normal
อืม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 
อ่าเราควรจะติดคำว่า normal ตอนนี้มัน <laughs> เป็นสติ๊กเกอร์คำว่า สาม ดี
อ๋อถ้าถ้าติด gps นี่จะจะเล่น สามดี ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อคราวนี้ถ้าถ้าถ้าจะเล่น สามดี มันก็ต้องเป็น สับเป็น เล่นธรรมดา
ใช่ครับ
ซึ่งจะเป็น สามดี ได้
จริงๆแล้วถ้าติดกล่อง gps อ่ะ
มันก็ไม่เล่นสามดี
ถ้าถ้าถ้าบินเออไม่เล่นพี่ไม่ไม่บิน
อยู่แล้ว
สาม ดี แล้วเพราะว่าพี่ต้องการบินที่มันมีระบบช่วยให้บินได้แล้วบินธรรมดายังไม่ได้เลยพี่จะไปบิน
ใช่ อืมอืมอืม
สาม ดี ได้ยังไงล่ะ
เออใช่
<laughs> ใช่ไหมล่ะอยู่ดีพี่จะไปหงายท้องหงายท้องแต่ถามว่า
อืม
gps อ่ะมันสามารถจะหงายท้องได้ไหมได้แต่ผมไม่แนะนำให้พี่ทำเพราะว่า
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดถ้าพี่ถึงขั้นนั้นพี่เล่นกล่องธรรมดาดีกว่า ถ้าเป็น gps ไปบินอย่างนั้นเดี๋ยวพี่แบบว่าเดี๋ยวตกมันก็ต้องมีตกอ่ะเดี๋ยวมันมันตกมันมันคือที่จะตกจะตกตรงไหนรู้ไหมจะจะตกตรงที่งงไอ้สวิตช์เนี่ยแหละ
อันนี้ อันนี้เป็นสามดี อันนี้อันนี้
อ่า
แต่อันนี้เป็นธรรมดาใช่ไหม
อ่าบินธรรมดาใช้ฝีมือ
แต่ว่าอันนี้มันเขียน สามดี
อ่าเขียน สาม ดี จริงๆแล้วต้องเขียนว่า normal
อ๋อ
อ่าติ๊กเกอร์มันทำมาแบบนี้
อืมอืม
อืม แต่ถ้าบินเป็น gps เนี่ยพี่ห้ามสับกลางอากาศนะเป็น normal gps ห้ามสับกลางอากาศเลย
พอบิน อืม อืม gps ก็คือต้องต้องลงก่อน
ลงก่อนอ่าแล้วพี่ก็ค่อยเปลี่ยนสีไฟแล้วพี่ก็ค่อยแหก
อืมต้องลงก่อน
stick ทำใหม่
นี่ stop run
อ่า stop run ไอ้ตัว
นู่นมันมันสับกันนู่นเนาะ
อืม Stop run นี่พี่ไอ้นี่เลยพี่พี่ห้ามไปสับลงตอนที่แบบมันอยู่กำลังบินอยู่นะ
อืมอืมอืม
อ่ามันมันจะวูบล่วงมาเลย อ่า
ถ้าถ้า gps มันก็จะลงเองแล้วมันก็จะตัดดับเอง
ใช่ใช่
อืม
พี่ต้องบินให้เดี๋ยวพี่ต้องบินแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปบินกันดีกว่าเนาะ
อืมเอา
อ่ะไป
สว่างเนาะ นิดนิดเองอ่ะ
ใช่ครับ
อืม อ้าวอันนี้ก็เสียบ
อ่าเสียบ เมื่อวานนะครับผม เอ่อที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมจะบินแล้วฮอมันจะมีอาการสั่น
เออ
ตอนนี้ผม balance balance base เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับจะรู้เลยว่าฮอมันมีอาการสั่น
อืม อ่า เออ
ตอนเวลาผมถ่ายฮอเนี่ยผมจะถ่าย real ๆไง
อืม
มีปัญหาอะไรเพื่อก็เห็นตรงนั้นเลย
นี่ได้ได้
อ่าเดี๋ยวมันน้ำเงินค้างแล้ว
อ้าว อันนี้ อันนี้เปิด gps ไง
เจอ gps ตรงตรงไหนครับพี่
อ๋อ
gps
เนี่ย
อ่าพี่ก็สับลงมาครึ่งนึง
เนี่ยมันสับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ ยังครับพี่สับลงมาครึ่งนึง
อ๋อ
อ่ารอเป็น gps ครับอันนี้ไม่
สับขึ้นเอ้ยสับลง
สับลงใช่ก็ตามสติกเกอร์ที่ผมติดให้อะพี่เห็นไหม
อืมสับลง อืม อืมอืม
อ่า อันนี้อันนี้พี่ก็ใส่ canopy รอไปเลยก็ได้ครับ อ่าดันดันหัวไปหน่อย
มันไปคำอะไร
อ่า
คำอะไรวะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นฮอ
ฮะ เล่น
ใส่ใส่
เล่นอยู่
ใส่ canopy
เดี๋ยว
ใส่ canopy มันต้องมีเทคนิค นี่เดี๋ยวผมจะบอก วิธีใส่นะพี่ พี่จับอย่างนี้ก่อนเลย อันดับแรกพี่จับแบบนี้
อ่าอ่า
พี่จับอย่างนี้นะกดอย่างนี้เออแล้วก็แล้วก็ดันเข้าไปลึกๆนี่แบบนี้
อ่า อ๋อมันติดสาย
เออแล้วพี่ก็นิ้วโป้งยันไว้
เออ
อ่า ปึ๊บเห็นไหมให้มันเข้าตัวนี้ นี่อันนี้คือเทคนิค
ของใหม่ของใหม่
พี่ต้องดันตรงนี้ให้เยอะๆหน่อยอ่ะแต่นี้พอมันขึ้นเขียวค้างแล้วเนาะ
อ่า
อ่าพี่ก็เริ่มได้เลยก็คือ ก็คืออ่าแหก stick แหก stick แหก stick
แหกออกใช่ไหมแหกมานี้ใช่ไหม
แหกแหกอ่าแหกมาอย่างนี้ลงมาแล้วไฟเขียวจะกระพริบ
สองอันเลยใช่ไหม สองอันเลยใช่ไหม
สองอันเลยแหกเลย อ่าไฟเขียวกระพริบอ่ากระพริบเสร็จปุ๊บสับตัวนี้ลงทันทีครับ
อืม ตัวไหนอ๋อเปิดเปิดเปิด
ตัวนี้ครับ ต้องพี่ต้องสับตอนที่มันกระพริบนะ
อ่า
อ่าเนี่ยตอนนี้มันกระพริบอยู่พี่รีบสับเลย อ่าถ้ามันถ้ามันหายกระพริบปุ๊บมันจะไม่หมุนนะ
อ๋อ
อืม
นี่ก็เร่งขึ้น
เดี๋ยวรอให้รอบมันได้กัน เห็นไหมว่ามันจะไม่สั่นละอ่าเร่งขึ้นค่อยเร่งขึ้นเลยครับ เร่งขึ้น อ่า เห็นไหมว่าอาการสั่นมันจะไม่มีแล้วเห็นไหม
มีไหม
เออไม่มีแล้ว เล่นง่ายไหมล่ะ
อืม
อาการสั่นไม่มี
ง่าย
เดี๋ยวพี่ hop โอ้เดี๋ยวบินไปไกลเกินไปนะ อ่า ถ้าหลงหลงก็พี่ก็ return home ได้ คล่องนะเนี่ยเราเนี่ย
ๆฮะ
<laughs> คล่องนะเนี่ยพี่อ่ะ เออ nose อง nose in อะไรได้หมดเลย อ่า อันนี้ให้เจ้าของเขาบินเองเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับวงกลมเลขแปดไหม
เดี๋ยว hop hop
hop ก่อนนะเอา hop ดูอาการก่อนนะ
hop ดูก่อน
ดูพี่แกชำนาญนะเนี่ย ถ้าบินแบบว่าง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น gps แบบนี้นะครับ ถ้าเป็น normal นี่ก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
normal เล่นได้
normal ก็เล่นได้ใช่ไหม
ได้
หก channel เคยบินมาแล้ว
อ่า
อืม ถ้าถ้าบิน normal ได้พี่ต้องบินไปบินโหมดไฟสีฟ้า อ่า มันจะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้เป็น gps
อันนี้เป็น gps
สังเกตนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะไม่มี vibration แล้วนะครับอย่างเมื่อวานที่คลิปที่ผมถ่ายไปเนี่ย มันมีอาการสั่นนะครับ อันวันนี้ไม่สั่นแล้วเนาะพี่เนาะ สังเกตว่า canopy มันไม่กระพือเห็นไหม
มันหมุนได้แค่นี้ใช่ไหม
ครับ หมุนอยู่ในแกนเห็นไหม
หรือหรือตั้งไวกว่านี้ได้
พี่จะไวกว่านี้อีกเหรอ
อืม
มันยังช้าอยู่เหรอ
ช้าสำหรับผมมาช้าอ่ะ
พี่
แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้อ่ะ
<laughs>
โอเคมัน
เดี๋ยวมันจะมันจะต้องไปต่อคงต่อคอมวุ่นวายอันนี้ผมก็เซตให้บินง่ายๆไง
เออ ใช่
ถ้าเกิดว่าเอาอย่างนี้ พี่ก็สี่สองศูนย์อีกลำหนึ่งเอากล่อง K-bar ไปใส่ลำนี้ อันนี้บินแบบว่าเป็น K-bar ไป
อ่าโอเคไว
อ่า เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ
ก็ก็ใช้ได้ใช้ได้
เนี่ยหมุนอยู่ในแกนเลยเห็นไหม
อืม
อย่างนี้พี่ไม่ต้อง return home แล้วล่ะ พี่ดึงกลับมาเองดีกว่า
ฮะ
ไม่ต้อง return home แล้วก็ไม่ไม่ต้องวงกลมเลขแปด
เอาลงเหมือนธรรมดาเลยใช่ไหม
อ่า ลงก็ธรรมดา แล้วพี่ก็พอขาตะกี้แตะพื้นแล้วก็ค่อยเอาสวิตช์ตัวนี้ขึ้น
อ่า
stop run อ่ะอ่า
อ๋อ แต่ถ้าเรายังไม่เรายังไม่ได้ปิด gps มันก็ยังขึ้นได้อีก
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้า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 มันมันถ้ามันตัดเองเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าลงอย่างนี้
ลงอย่างนี้เราก็เล่นต่อได้อีก
เล่นต่อได้
อ่า เราแต่เราต้องแหก stick นะ แหก stick แล้วก็แล้วก็สับสวิตช์ทำเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อ
อ่า
พอเอาลงธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดจะจะจะติดมอเตอร์ก็ต้องแหกสติ๊ก
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
วงกลมเลขแปดพี่ไม่ต้องบินหรอกมั้งดูแล้วอ่ะ พี่บินอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
วงกลมเลขแปดพี่คงไม่ต้องบินแล้วล่ะ พี่คงจะอึดอัดอะ
เดี๋ยวลองดู
วงกลมวงกลมเลขแปด อ่าลองดู
ตัวนี้ใช่ไหม
อ่าสับมาครึ่งหนึ่ง อ่าถ้าสับมาสองทีมันก็จะเป็น
ผม
มันจะเป็นเลขแปดเลย
อ่าอันนี้
พี่สับมาครึ่งหนึ่งอันนี้เป็นวงกลมบินอัตโนมัติ
อันนี้เป็นวงกลม
อ่าแต่พี่จะรักแต่พี่จะสามารถที่จะ control ความสูงได้อยู่
เอามันไปข้างอ่ะ
ไปข้าง
มันบินวงกลมเหรอ
อ่าวงกลมอ๋อวงกลมก็จริงแต่คือว่ามันจะหันหัวไปทางเดียว
ฮะ
มันจะหันหัวไปทิศเดียว
มันไม่ได้ไปข้างใช่ไหม
อ่าไม่ได้ไปข้าง ครับ แต่พี่ลองสับเลขแปดดิ เออมันจะบินเป็นอัตโนมัติเลยเลขแปด มันก็เป็นฟังก์ชันที่มันแถมมาให้นะกับตัวกล่อง บินเป็นอัตโนมัติอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเลขแปด แต่ถ้าแต่ถ้าเราจะคืนเป็นแบบ
เอาไป
normal ที่เราบินก็สับสวิตช์เอวงกลมเลขแปดดันไปให้หมด อันนี้อันนี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้
ควบคุมได้ไหม
ควบคุมได้แค่ความสูงความความความต่ำเท่านั้นเองสูงต่ำ
อ่า ไม่มันว่ะ
<laughs> ไม่มัน
ไม่มัน
<laughs> สงสัยสงสัยต้องสงสัยจะต้องเอาไปติด
เล่น
K-bar แล้วมั้งลำเนี่ย
สงสัย
แล้วพี่ก็เอาสี่สองศูนย์มาติด เอช วัน
ใช่
เอ่อต้องเป็นแบบนั้นแล้วล่ะดูแล้วอ่ะ
อืมไม่มัน
โอ้ไม่มันเลยฮะ
เออ
ไม่มันนะท่านผู้ชมดูนะเฮ้ย
เอ๊ะ ทำไมมันร่วง
พี่เอา stick ลงไวเกิน
เออเอาสติ๊กลงไว้เกิน
พี่เอา stick ลงไวเกินค่อยๆเอาลงดิพี่โอ้ยตกใจเลย ต้องค่อยๆเอาลง
เออ <laughs> ผมเล่นอีกคันอีลำนู้นเคย
อันนี้มันเป็น พี่ต้องเราบินระวังหน่อย
เออ
เออค่อยๆเอาลงค่อยเอาลง
อ้าว ผมผมยังผมยัง
พี่ดูพื้นด้วยนะว่ามันเรียบหรือเปล่า
ผมยังทันนะเนี่ยเอาขึ้นทันเนี่ย
พี่ต้องดูพื้นนั้นมันเรียบหรือเปล่า เหมือนตะแคงเบดเบิดฟันพื้นเสียหายอีก
อันนี้ก็ เอาเอาดู return home ดีกว่า
อา return home พี่สับตัวเนี้ยเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ตัวไหน
ตัวนี้
อ๋อ
อ่า ตอนนี้พี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะลงมาจอดเป็นอัตโนมัติเอง
ลงไปต่ำ
บินรักษาเวลาด้วยนะพี่นะ
อ่า
เพราะว่าพี่จะบินได้ไม่เกินห้านาทีเต็มที่เลยอะผมให้สี่นาทีพี่ต้องลงแล้ว
อ่า
อันนี้เดี๋ยวมันลงมาลงมาจอดเอง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ต้นไม้นะ
<laughs> พี่เสียบแบตตรงนี้มันก็ต้องลงตรงนี้ครับ
ฮะ
พี่เสียบแบตตรงนี้มันก็จะลงมันก็จะลงตรงนี้
ใช่ไหม เออ อันนี้เราบังคับอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
บังคับอะไรไม่ได้ครับรอมันลงมาจอดอย่างเดียว มันจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆครับพี่
สติ๊กเราก็เอาลงสุดเลยอย่างนั้นเนี่ย
อ่าเราได้ได้ stick ไปทางไหนก็ได้ขึ้นจะขึ้นหรือลงแล้วได้หมดเพราะว่ามันมันตัดเราการทำงาน
อ๋อ
ของเราออกแล้วมัน แน่เรียบร้อย ครับ แล้วก็ถอดแบตออกแล้วก็ปิดวิทยุ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
อันนี้มันเป็นเป็น
เป็นไฟสีชมพูก็คือบินต่อไม่ได้แล้ว
อืม
เราต้องมาเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นไอ ถ้าเป็นไอ เล่นธรรมดาไฟมันจะเป็นสีอะไร
สีสีฟ้า หรือสีน้ำเงิน อ่า โอเค
ก็เป็นสวิตช์
ปิดสวิตช์ การแก้ปัญหานะครับในเรื่องของ blade นะครับ ที่เมื่อวานที่ผมบินไปมันมีการสั่นวันนี้หายนะครับ เพราะว่าผมติดสติกเกอร์ตรง blade ไว้นะครับ แล้วก็ เอ่อ อาการสั่นก็หายไปนะครับ วันนี้ลูกค้ามารับเองเลยนะครับ แล้วก็ โอเคไหมพี่
โอเคครับ
<laughs> โอเคเนาะก็ประทับใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีโครงการอ่าสี่สองศูนย์ ต่อนะครับสำหรับอ่า
อ่าอันนี้
พี่ นะครับ วันนี้ไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ารับชมแล้วก็ กด subscribe ไลค์แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับลำนี้ก็ส่งงานเรียบร้อย วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ